สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์บทที่สี่กันนะครับ
ก่อนอื่นต้องทำยังไงก่อนคะ
ฮะ
ก่อนอื่นต้องทำยังไงก่อนคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ แล้วก็อะไรก็ลูก
ฮะ
แล้วก็ทำยังไงต่อคะ เราอยู่ในช่องของ YouTube ตอนนี้อยู่ในช่องของ YouTube เข้มเม้าท์มอย เข้มต้องอยากให้เพื่อนๆทำยังไงคะลูก
กด กด กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่ด้านล่างครับ
<laughs> โอเค โอเค ไปไปไป
อยู่ในบทที่สี่นะครับเรื่องสภาพยืดหยุ่น
อืม
วันนี้จะมาอ่านแล้วก็จะมาถามด้วยนะครับ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอถามก่อนว่าน้องเข้มตอนนี้น้องเข้มอยู่ปไหนละคะ
ป สี่ครับ
ปสี่ครับ เรียนอยู่โรงเรียนอะไรนะคะ โอโอ
โรงเรียนอุดรวิทยา
อ๋อ เราเป็นคนอุดรเนาะ โอเค อันนี้วิทยาศาสตร์มสี่เนาะ บทที่เท่าไหร่นะคะลูก
ปสี่
โอ้วิทยาศาสตร์ปสี่
ในบทที่สี่ครับ
บทที่สี่
นะคะโอเค
ทำไมเรื่องนี้มีแต่สี่สี่สี่
อ่ะเริ่มไป
สภาพยืดหยุ่นเป็นสมบัติของวัสดุเมื่อได้รับแรงกระทำเช่น บีบ กด ดึง กระแทก เป็นต้น แล้วส่งผลให้รูปร่างหรือขนาดของวัสดุเปลี่ยนแปลงไป และเมื่อยืดและเมื่อหยุดออกแรงกระทำต่อวัสดุวัสดุจะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้
อืม อืม
ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดมีสภาพยืดหยุ่นแตกต่างกัน
อืม
เราสามารถตรวจสอบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุได้ด้วยการออกแรงกระทำโดยสังเกตว่าเมื่อหยุดออกแรงกระทำ
อืม
ต่อวัสดุแล้ววัสดุสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิม แสดงว่าวัสดุนั้นมีสภาพยืดหยุ่น วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นสูง มักจะเป็นวัสดุจำพวกยาง ซึ่งจัดเป็นวัสดุประเภทโพลิเมอร์ จึงนิยมนำมาทำเป็นสิ่งของต่างๆ
อ๋ออย่างเช่นเรามาทำอะไรบ้างอ่ะ
ถุงมือยาง
ถุงมือยางอืมในในหนังสือเขาบอกไหมลูกอันนี้คิดคิดเอาเองใช่ป่ะอืมแล้วมีอะไรอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเรามั่ง
ฮะ
อะไรที่อยู่ใกล้ๆตัวเราที่แบบว่าเป็นยืดได้
ทำทำมาจากยางใช่ไหม
เอออ่ะอันนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้
อันนี้อะไรสายสายคล้องคอสายแมส <laughs> แกเราจะเข้านอนแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังสวมแมสอยู่ <laughs> มีความเป็น
อ่ะเราจะมาดูกันเลยนะ
new normal สูงมาก
เราจะมาดูกันเลยครับว่าเออสายของคอจะมีสภาพยืดหยุ่นไหม
อ่าฮะแล้วมันเป็นยังไงมันจะกลับคืนสู่สภาพเดิมปุ๊บโอเค
ถึงว่าอันนี้มีถึงสภาพยืดหยุ่น
อ๋อโอเคเข้าใจละ
ยืดได้และกลับมาคืนสู่สภาพแต่ถ้าเป็นดินน้ำมันอย่างเช่นดินน้ำมัน
อ๋อ ได้ไหม
พอยืดได้ แต่ว่าไม่เป็นพวกสภาพยืดหยุ่น
ทำไมอ่ะยืดได้กลับคืนมาได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อดินน้ำมันเราไม่มีตัวอย่างดินน้ำมันเนาะแล้วนี่ล่ะที่เกานี่ล่ะได้ไหม
ไม่ได้ อยู่ในอยู่ในประเภทโลหะ
อ๋อโอเคฮะอยู่ในอยู่ในประเภทโลหะ
เป็นของแข็ง เป็นของแข็ง
อ๋อเป็นของแข็งอืม
แตกยาก
อืม
ทนทาน ใสด้วย
อ่ะพูดถึงเรื่องโลหะโลหะมีกี่ประเภทอ่ะ
หืม
โลหะมีกี่ประเภทคะพูดถึงเรื่องโลหะ
โลหะ โลหะเหรอ
ฮะ อ๋ออันนี้เมื่อกี้น้องเข้มพูดไปแล้วเนาะ
นี่ไง
จ้ะ
โลหะมีอยู่แค่อันนี้ สามประเภท
อืม
ทองคำเงินแล้วก็เหล็ก
อืม
อ่ะเรามาต่อเรื่องสภาพยืดหยุ่นต่อ
อ๋ออ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะที่นอกเรื่องโอเค
ตัวอย่างการนำสมบัติด้านสภาพยืดหยุ่นของวัสดุมาใช้ประโยชน์
อืม
ใช้ทำของเล่นเช่นลูกบอลยางตุ๊กตายางลูกโป่งเป็นต้น
อืมอืม
ใช้ทำเป็นของใช้เช่นหนังยางยางลบยางยืดของ ขอบกางเกง
อืม
ถุงมือยางยางรถยนต์เป็นต้น
ของของเก่งตรงนี้เหรอ
มันเกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยวเจ
วัสดุจำพวกยางได้มาจากน้ำยางที่กรีดจากต้นยางพารา
อ้าวอันนี้น้องเข้มเคยเห็นไหมเนี่ย ยางยางพาราต้นยางพาราเนี่ยเคยเห็นไหม
เคยเห็น
อยู่ที่ไหน
ตอนที่ไปตกปลากับพ่อกร
อ๋อตอนนี้ไปตกปลากับป้ากรอ๋อโอเค เคยกรีดยางไหมน้องเข้มอ่ะ
ไม่เคย
บ้านเรามีสวนยางไหมคะ
ไม่
ไม่มีบ้านเราทำอะไรคะ
ฮะ
บ้านเราทำอะไรคะ
ไม่รู้
<laughs> บ้านเราทำนาค่ะอยู่ที่
เขาไม่ได้ดู
อ๋อโอเค
แล้วถูกนำไปผ่านกระบวนการทำแผนยาง
อืม
ก่อนนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อ๋อ อะไรบ้างอะที่มันมามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากยางพาราลูก
ถุงมือยาง
ถุงมือยางอะไรอีกคะ
กางเกงขอบยาง
อ๋อยาง
<laughs>
<laughs> ขอบขอบขอบกางเกงขอบกางเกงโอเครองเท้าได้ไหมลูก
ขอบกางเกง ฮะ
รองเท้าล่ะ
ไม่ได้
รองเท้านะใช้ทำมาจากยางพาราได้ไหมได้สิรองเท้าก็ทำจากยางพาราได้
อืม อ่ะมันไม่ได้มันมันยืดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่แล้วมันมันมันก็บีบอัดเข้าไปได้นะให้มันแข็งไม่ไม่
เนี่ยเขาบอกว่าบีบผุด
เออไม่ใช่ทำให้มันทำให้มันแน่นขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นยืดหยุ่นตลอดก็ได้นะอืม
หรือดึง ใช่ สายกระเป๋า
อ่า ใส่กระเป๋าอ๋อโอเค
แล้วนี่แล้วก็เอามาทดสอบ ชึบ
อ่า
นี่เนี่ย
อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่ลูกนั่นพลาสติก มาค่ะมาค่ะ โอเคจบหรือยังคะ จบแล้วก็แนะนำเพื่อนๆว่าวันนี้น้องเข้มจะ
ยังมีคำถามอยู่
อ๋อโอเคมีคำถามอะไรคะ
มา
คำถามว่าไงคะ
โอเคมุ้งเป็นวัสดุประเภทใด
ของแข็ง
ผิด
เป็นอะไรคะ
วัสดุนี้เป็นของ
<laughs> คุณครูเปิดคุณครูเข้มเปิดดูเปิดดูได้เปิดดู
เอ้ยไม่ใช่ สภาพเป็นของ โพลิเมอร์
เป็นโพลิเมอร์โพลิเมอร์คืออะไรนะคะแม่ลืมอีกละ
เอ้ยไม่ใช่เป็นของเอออันนี้
อะไรคะ
<laughs> อะไรนะ เออโพลิเมอร์
<laughs> ไม่เป็นไรลืมไม่เป็นไรลูก
นี่ไงเช่นยางพารา
อืม
ไม้ฝายไหมนี่ไงไหมทำมาจากไหม
ฝายฝายคืออะไรไหน
อย่างเช่นนี่ ผ้าพันคอ
ฝ้ายฝ้ายลูก
ฝ้าย
ไหนฝายลูกอ่านตรงไหนฝาย อ๋อมันอ่านว่าฝ้ายลูกผ้าฝ้าย
<laughs> แล้วก็ไหมเส้นใยธรรมชาติเป็นต้นก็คือ
อืม
ถ้าอันนี้ ผ้าพันคอทำมาจากอะไร
ผ้าพันคอเหรอก็ทำมาจากเส้นใยธรรมชาติไหม
ไหมไม่ใช่เหรอ
ถูกไหม ไม่มันก็แล้วแต่นะบางอันก็ทำมาจากผ้าไหมอย่างผ้าพันคอแม่บางอันก็ทำมาจากผ้าไหมบางอันก็ทำมาจากผ้าอ่าผ้าสังเคราะห์
อ๋อ
อืม
คำถามต่อไป ผ้าม่านเป็นสภาพยังไงเป็นสภาพอะไร
โพลิเมอร์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เอออันนี้เป็นอันนี้ประเภทอะไรที่ถามว่าสภาพ
เออเออยอมแพ้แล้วล่ะ
ฮะ
ยอมแพ้
อ๋อเป็นสภาพอันนี้ยืดหยุ่น
ผ้าม่านนะนะ
ใช่ พี่ไม่รู้อ่ะคุณครูบอก
เออผ้าม่านไม่ใช่ยืดหยุ่นนะลูกมันไม่มันไม่คืนรูปนะผ้าม่านก็คงจะเหมือนกับของพวกนี้ลูก นี่ไงผ้าม่านก็เหมือนกับผ้าผ้าพวกเมื่อกี้เป็นสภาพอะไรนะคะ อืม เมื่อกี้ลูกเปิดไปตรงไหนคะนี่ไง เป็นพอลิเมอร์อืม
ไม่ใช่พี่พี่ถามว่าสภาพ
อ่าได้จากธรรมชาติและได้จากการสังเคราะห์
พี่ไม่รู้สภาพมันเป็นยังไง
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็สรุปแล้วเนาะว่าอ่านหนังสือวันนี้น้องเข้มได้อะไรบ้างคะ
ได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับ เอ่อสภาพยืดหยุ่น
ในสภาพยืดหยุ่นคุณสมบัติต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
วันนี้ก็ขอซ้ำอีกทีนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ อ่า
อ่ะช่องช่องของน้องเข้มชื่อน้องเข้มอะไรนะคะ
น้องเข้มสายเปย์
<laughs> พี่ใช่แล้ว ตกลงจะเป็นน้องเข้มเมาส์มอยหรือน้องเข้มสายเปย์คะ
น้องเข้มเอาหมอยอ่า
น้องเข้ม
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย